ด้วยของ base damage แต่พวกของแป๊บหนึ่ง โอ้ โห โอ้โหฮ่าฮ่าฮ่ากูมาแล้ว bro เล่นแบบนี้จะดีกว่านะไปข้างหลังเลยมันจะคิดว่าเราอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยู่ตรงนี้ ใช่ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
แค่ตัวประกอบในเรื่องราวความเป็นเลิศ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในตัวละครที่มีชื่อว่า Kaine นะครับผมกับ skin นี้ผมรอ skin นี้อยู่เออแล้วก็มารีวิวในเรื่องของการ buff จริงๆมัน buff ตั้งแต่ patch ก่อนแล้วนะ อันนี้คือ patch ล่าสุดนะครับผมเพิ่งได้มาเล่นนี่เอง อ่ะ skill หนึ่งนะครับแรงขึ้นอ่าด้วยของ base damage แต่พวกของแป๊บหนึ่ง โอ้ โห โอ้โห โอเค skill หนึ่งนะครับอย่างนี้เลยเพื่อนๆ
ที่พวกนาย
ความเสียหายอ่ะสามร้อยกลายเป็นสามร้อยยี่สิบห้าบวกกับหกสิบห้าซึ่ง base damage อ่ะมันเยอะขึ้นจริงๆครับแต่เรื่องของสเกล หนึ่งจุดสามห้า อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี เขาเรียกว่า item ให้มันรุนแรงขึ้นไอโบนัส เอ ดี นี่ถึงจะแรงนะครับ ซึ่ง มันแรงต้นเกมเออเล่นได้ดีขึ้น
เอ็ม วี พี
ปกติผมจะอัพสองมา stun แล้วก็ต่อย
น่ารักดีนะ
stun แล้วก็ต่อยแล้วก็ออกรอเลเวลสี่นี่มาสู้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วก็ cooldown ดีขึ้นด้วย skill หนึ่ง ก็ล่าล่าให้เคนเล่นต้นเกมได้ดีขึ้นอ่าพูดพูดง่ายๆ
แกจะฝันตอนนอนร้องไห้คืนนี้ไง
แต่ชอบ
ความเหนือชั้น
ว้าว ว้าว ไม่โดนยี่สวนโอ้โหดูดิแรงจัดนะครับไม่ไม่ธรรมดานะนี่ต้นเกมนะฮะ
ใครหนีพ้น
เท่าที่จำได้ก็คือแตกต่าง
Ally has been defeated.
แค่หน่วยแค่นี้มันแตกต่างขนาดนี้เลยเหรอวะเออ นิดๆหน่อยก็แตกต่างนะครับเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ดีรักที่เคยเป็นใจ
คนที่กล้าท้าฉัน ล้วนกลายเป็นเถ้า
ที่ไม่ใช่เอ้าแม่งไปหลบพุ่มนู้นความรักที่แปลกๆเฮินเฮินห่างๆอย่าพูดกัน ฉันรักเธอชัดเจน กูไปละ โอ้โห ถอยกันดีกว่าเพ้อ
แค่เงาของฉันยังหนักพอจะบดขยี้
Enemy has been
แค่เงาของฉันอะไรนะ ชอบเสียงนักพากย์ที่แบบพากย์มาพากย์การ์ตงการ์ตูนอะไรเงี้ยเออ คนชอบอนิเมะอยู่แล้วน่าจะชอบนะครับ หรือบางคนก็แบบชอบฟังเสียงญี่ปุ่นอยู่แล้ว เนี่ยพูดถึงเสียงญี่ปุ่นนี่
ฝีมือแค่นี้ยังพยายาม
รู้นะว่าคิดอะไรกันอยู่
ช่างน่ารักจริงๆ
ฉันรู้นะ แววตามีเรสไน
ความเหนือชั้นเลือกแค่
ตัน ว้าว
An enemy has been defeated.
เอ้า เฮ้ยลิเลียมันได้ได้แค่วันน้อง ก็ได้เคน skin นี้สวยนี่ครับนี่คือ skin ฟรีได้ login ทำกิจกรรมกันไหมครับแต่ผมคิดว่าน่าจะทำกันแหละแค่กดรับวันเดียวนะครับ
Enemy
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้นะ
คือสิ่งที่แกจะฝันตอนนอนร้องไห้คืนนี้
มันให้เหรียญมาน้อยนะครับ ตอนนอนตอนนอนร้องไห้คืนนี้ ซันจิจากอ่า น้าหนึ่งนะครับน้าหนึ่งก็พากมาแล้วพันธมิตรก็มาแล้วมวย
อย่าพูดว่าตัวเองเก่งจนกว่าจะเอาชนะฉันได้สักครั้ง
สวัสดีครับผม
เหนือชั้น
นี่คือความเหนือชั้นนะเอาติออกเลยครับ วิก็ก็คือแบบว่า
ป้อมเลนมังกรของเรา
ปกติเคนอ่ะมันแพ้ในเลนอยู่แล้วถ้าไปเจอตัวแก้ทางนะครับอ่าแล้วก็
ที่ฉันกลับไป ก็แค่อยากให้พวกแกรู้สึกว่ามีโอกาสชนะบ้าง
มาเดินเล่นแบบนี้ก็น่าจะได้นะแล้วก็กลับไปเคลียร์ลงเคลียร์เลนก็น่าจะโอเคนะครับ
ถูกส่งออกไป
เคลียร์กลางเสร็จ อ่ารู้สึกว่าป่ากูเคลียร์ล่างให้แล้วนะ
An ally has been defeated.
ว้าวรูน
บัฟเหรอ
สุดยอด
ฮ่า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 กูมาแล้ว bro
Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้มันเดินมาพอดีเลยอ่ะตี ต้องฟิกครับไม่ฟิกนี่น่าจะล่วงอยู่ โอเค จริงๆอ่ะถ้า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 ไม่บอกว่า skin skin นี้แบบว่าคนเพิ่งมาเล่นใหม่ใช่ไหม skin นี้แบบแจกฟรีโอ้โหสวยสวยจริง สวยกว่า skin ซื้ออีกอะเท่าเท่าที่ดูมานะ heroic heroic อะไรอย่างเงี้ย skin ฟรีอะ
เอ็มวีพีทีมแพ้
ชัวร์ทางเดิม เฮ้ย
ดีนะเหมือนเด็กอนุบาลได้
เฮ้ยคราวนี้มันไม่หลงกลว่ะ มันไม่ dash ด้วย อ่ะโอ้ my god
ฉากอย่างงดงาม นี่แหละ
โอ้ ได้อีโกวาร่า
ของเรา
ซื้อป้อมอะไรไม่กันกันแล้วนะ
Destroyed.
ไม่เอาแล้วเกมนี้เอาอะไรแล้ว
Your tower has been destroyed.
ปากกูอยู่ล่างรัวๆเลย กูก็ต้องมาแก๊งแทน
ฝีมือแค่นี้ยังพยายาม
กูตัดมากี่ทีปากกูก็อยู่ล่างนี้
จริง
เดินแบบ ดอมๆมองๆอ่ะเคนมันเล่นแบบนี้จะดีกว่านะไปข้างหลังเลยมันจะคิดว่าเราอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยู่ตรงนี้
You have defeated an enemy.
ใช่ เล่นประมาณนี้ครับถ้าหลังๆนะเคน
Destroyed a tower.
เล่นอ้อมหลังเลยนะครับ ปกติแล้วอ่ะ fighter เราก็จะหาแบบทางอ้อมหลังแพทหลังๆนี้นะครับ
เอ็มวีพี คืออะไร
อ้อมหลังยิ่งเป็นเคนที่เดินเดินง่ายมาก
คือสิ่งที่แกจะฝันตอนนอนร้องไห้คืนนี้
แต่ระวังอย่างเดียวเกมนี้มันมีกบซึ่งถ้าเปิด ulti แล้วเราไปอ้อมหลังก็เหมือนเราอยู่ตัวแรกๆนะครับมันจะเห็นเห็นก่อน แต่ถ้าไม่มีกบก็สบาย ไม่มีอสูรก็สบายครับ อ้าวสวัสดีจ้า
Your team has destroyed a tower. You have defeated
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ ฟิกบอล โอ้สายฟ้ามึงแรงจังวะ
ถอย
ว่ากูกลับเลนดีกว่าไม่แกะให้ป่ามาแทงแก๊งแทนดีกว่า รวยแล้วป่ากูอะ <laughs> สวัสดีจ้า
ความเหนือชั้น
โหมันกด มันกดรอละเอียดนี่แบบว่า ตีบอกเข้าเลย อืมสองเจาะมาแบบนี้ผมขึ้นดาบแดงเลยแล้วกันนะครับถ้ามันบัฟให้เคนเล่นต้นเกมเก่งแบบนี้ผมก็ไปสุดเลย อ้อมหลังอีโกล่านี่หลายทีละ เฮ้ย
Ally has been defeated.
เฮ้ยกูพลาดได้ยังไง ไอ้นุ่ม
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตาเขชั่วขณะครับอ่า
แค่เงาของฉัน
กูโดนไล่ล่ากูโดนไล่ล่า
พอจะบดขยี้ทุกคนที่นี่
กูโดนไล่ล่าอ่าผมให้ carry carry ลงล่างก็ได้นะ หาล่าเรื่อยๆครับตอนนี้ ไม่มีว่ะ งั้นเอาคีปแล้วกัน เอาเงินก่อนนะครับ
แกไม่ได้แย่หรอกแค่ไม่เคยมีโอกาสชนะ
เกมนี้ไม่ไม่ได้แบนฮายาเตะด้วยอ่ะเออก็แบบว่างงๆนิดนึง ปล่อยมามันเล่นยากนะครับต้องลำบากพวกไฟเอ่อ fighter อย่างเราเนี่ย assassin assassin เอ่อ offlane นะครับ เฮ้ยมันดูดได้ด้วยเหรอ มองไม่เห็นมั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 นดูดสายฟ้าได้ด้วยเหรอ ขี้โกงอ่ะ
เปิดตาดูการเคลื่อนไหวของฉันให้ดี
หมดนี่คือตายครับ
และสายตาจะต่าง ปิดฉากอย่างงดงาม
อ้าวช้าหน่อย กูน่าจะแบบใส่เลยใช่ แต่จริงตายนะ ช้าครับกูตบไปต่อยสองสามทีนะ อติก็เริ่มไวขึ้นนะสำหรับในเรื่องของ late game นะครับ เดินอ้อมเหมือนเดิมแบบหลังๆเลย เขียมอยู่ข้างหน้าแน่นอนว่ะเขียมอยู่ข้างหน้าว่ะ เอ้
อย่าล้ำเส้นมาเทียบฉัน
เอ้ยกูหลักเว้ย
Enemy.
เปิดตาแล้วครับโอ้โหไม่เปลี่ยนโอ้ไม่เปลี่ยนของโลกเลี้ยว
ก่อน
ไม่เหมือนกับเคสมากเปลี่ยนของโลกเลี้ยวไม่ไม่ลงไม่ล้างอะไรแล้วนะ อีนี่ผมต้องเอามาให้ได้มันหลายทีแล้วมันอัตติใส่ผม หลังเลยครับอ้อมหลังแบบนี้ อุ้ย
อย่าพูดว่าตัวเอง
ปาเยโอ
จะเอาชนะฉันได้สักครั้ง
้ easy อีกทีครับ หายตัวปึ๊บไปหายตัวปึ๊บไป อีโกวาล่าโดนแน่นอนตัวหน้าให้เพื่อนไปครับ
An ally has been defeated.
มันกลับไปเติมเลือดโดนกู ไอ้เชี่ย
นี่แหละคือความปิดฉากอย่างงดงาม
เฮ้ย โอ้มันกด skill สองทันอ่ะ โอ้กูไม่น่าโลเลเลยว่า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อี อีนี่โกวล่า หลังๆเริ่มเริ่มเอาไอ้นี่ไปตายแล้วว่ะต้องบางๆเท่านั้น ตอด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 ครึ่งหลอด เฮ้ยเฮ้ยแล้วโจ๊กเกอร์กูบ้าข้างจัดโจ๊กเกอร์กูบ้าข้างจัดเออข้างจัดข้างจัด เอาเบรกให้ พยายามซอยพยายามอยู่ ผมครับ อ้าวสวนสวนสวนนี่ครับ จังหวะนี้ฉันจะสวนอ่ะ เหนื่อยไป ไม่เหนื่อยเล่นเกมเหนื่อยพูดเนี่ย ว้าย มึงนี่มันต้องโดนสักทีนะโกล่ะเออไม่ไหวก็มึงเอาจริงคราวนี้ผมเอาจริงละ กูต้องเอามันให้ได้ เชี่ย
พวกเสื้อแค่เป็นสีสันบนรองเท้าฉัน
มึงดูแลมัน มันเป็นลูกมึงหรือไงวะมึงยุ่งกับมันตลอดเลยอะ เปลี่ยนของลงทีกูเล่นผมเล่นลำบากเลยว่ะจริง โอ้โหโจ๊กเกอร์ถอยสุดอะ บอกกูทิ้งอะจังหวะเนี้ย งัดหนึ่งโอ้เสียแพ้แล้วครับกูรู้จักทรงละโอ้เรียบร้อย จี จีตบมือดิ รออะไรอะแพ้ครับ นะแพ้ไม่ไหวละ
จำชื่อฉันไว้ให้ดีเพราะมันจะถูก
คือถ้ากูเก็บหมดตีนี่ก็เทพเจ้าเกินนี่ก็แบนแบนมาทิ้งเลยเคนอะ
ซ้ำๆจนเกมจบ
อีโกล่ามึงอะ ใครก็ได้วันนี้ เออคนอื่นอะปล่อยมัน กูขอมันตัวเดียว ไอ้เชี่ยเล่นกับแม่ลำบาก ตลอด แพ้ครับเกมนี้
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็รีวิว Kaine ต้นเกมเล่นดีขึ้นดีจริงๆนะครับเออแต่ว่าในเกมก็อาจจะเหมือนเดิมทรงเหมือนเดิม ต้องล้วงให้ได้ล้วงไม่ได้ก็คือเหลืองนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Kaine buff มาใหม่ buff แต่ patch ที่แล้วแต่ว่ามันมี skin นี้ผมก็เลยมาต้องรีวิวนะครับผมถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มึง อะไร แม่งฟาร์ม ทั้งเกม กูนึกว่าฮาเวดมูน